อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok origin นะครับเติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับอ่าอย่าลืมฝากร้านเติมด้วยนะครับร้านเติมนะรับเติมทุกเกมเหมือนกันแต่ว่าของร้านเติมเนี่ยจะเป็นเติมผ่านเพจนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีการเติมลองดูใต้ ใต้คลิปหมีนะครับจะมีวิธีการสอนแบบละเอียดยิบเลยนะเพื่อนๆสามารถเอ่อไปเติมได้ครับไม่มีการใช้ password ส่วน Elasticshop เนี่ยรับเติมทุกเกมเหมือนกันแต่ว่า Elasticshop เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแพ็คเจ็ดวัน แพ็คสามสิบวันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องเข้าเกมไปเติมอ่ะอันนั้นมัน ยู ไอ ดี จะเติมไม่ได้ถ้าอย่างนั้นต้องเติมผ่าน Elasticshop นะครับ อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นมีคนถามหมีเยอะมากเลยว่า ทำยังไงใช่ไหมหมีเติมแพ็คอะไรบ้างถึงไม่ต้องเติมเยอะแต่ก็เล่นได้ คือหมีจะบอกตรงนี้เลยว่าหมีเป็นพวกสายวางแผนนะ ถ้าเพื่อนๆเอ่อ เล่นเกมเจอหมีเนี่ยจะรู้ว่าส่วนใหญ่หมีออกออกแนวเป็นสายวางแผนนะก็คือเป็นคนที่วางแผนก่อนเล่น เฮ้ยเดี๋ยวกลับเมืองก่อนดีกว่า เงียบ อ่ะ มาฟอนแล้วกัน เดี๋ยวจะแนะนำแพ็คเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะว่าทำไมเติมตรงนี้ถึงคุ้มและไม่คุ้มเพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายแบบ เปลือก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 เลยคือหมีจะบอกว่าปกติหมีก็มีเปิดบริษัทเกี่ยวกับการเติมเงินอยู่นะ ก็อีก็อีลาสเนี่ยแหละแล้วหมีก็มีทำหลายอย่างเป็นร้านขายของด้วยคือหมีจะมีตำแหน่งอยู่ที่เป็น ซี อี โอ เลยเป็นผู้บริหารตรงๆเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการบริหารงานอะไรอย่างเงี้ยหมีจะค่อนข้างแบบ expert นิดนึง การบัญชีการวางของการเอาของเข้าร้านหมีจะเป็นคนที่แบบสายพ่อค้า พ่อค้าเถื่อนนะเพื่อนๆรู้จักพ่อค้าเถื่อนไหมรับของถูกขายแพงอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนสำหรับการเติมก็เป็นเรื่องที่ช่วยทำให้เราประหยัดงบนะครับเพื่อนๆบอกไม่เกี่ยวแล้วเฮ้ยจริงๆเกี่ยวเกี่ยวมากเลยด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำว่า reward ก่อนเลยนะครับตรงขวาบนนะเพราะว่านี้จะเกี่ยวกับการเติมเงินหมดเลย เรามาดูในส่วนของ Daily Pack นะซึ่งอันนี้หมียังไม่ได้เติมนะไม่ได้เติมมาสามวันแล้วตอนนี้กะว่าจะจะลองเล่นเป็นสายฟรีดูดีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดถามหมีนะถ้าเพื่อนๆที่แบบว่ายังอยากที่จะเล่นยาวๆเล่นเก่งหมีก็ขอแนะนำให้เติมแพ็คนี้เหมือนเดิมครับโดยที่เจ้าแพ็คนี้จะราคาอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบเก้าถ้าเติมผ่านหมีจะเหลืออยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยคืออันนี้ขอพูดเรื่อง rate ก่อนนะเดี๋ยวคนมาด่ากูใต้ใต้คลิปอีกคือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าเวลาเติมอ่ะเราเราแปลเงิน ยู เอส มาเติมอ่ะเงิน ยู เอส นะเงินดอลลาร์ค่าเงินบาทอ่ะมันไม่เท่าเสถียรในแต่ละวันอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะแบบเฮ้ย อีกวันหนึ่งเติมแปดร้อยห้าสิบอีกวันหนึ่งเติมเจ็ดร้อยเฮ้ยหมี ราคามั่วเปล่าวะคือจริงๆคือเงินดอลลาร์มันมาไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเติมไอ้พวกแพ็คพวกนี้ราคาจะไม่เท่ากันครับแต่ว่ามันจะเฉลี่ยเสถียรไม่ต่างกันมากนะประมาณนี้นะ อ่าในส่วนแพ็กเจ็ดวันได้อะไร ตอนนี้มันเพิ่มของมาก็คือเจ้า Colette Missing ซึ่งหมีก็ได้เอาไปใช้แล้ว ลองเอาไปใช้ดู สามสาม ปรากฏว่าตัวเราถึกกว่าเดิมมาก อ่าเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูครับว่าเราว่าเรากูใส่จริงนะ ไม่ได้ขี้โม้ นี่ ซึ่งเจ้าคอลเลจที่แค่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะเห็นไหมครับ เมื่อเรา เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ damage ในครั้งนี้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ damage ครั้งถัดไปในระยะเวลา สิบ วิจะลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆ เติมแพ็กเจ็ดวันไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะสามารถเลเวลสี่ได้แน่นอนนะ แบบ ห้า ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยตรงไหนใช่ไหม นี่ เมื่อ เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะได้รับ damage จะทำให้ damage ครั้งนี้ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่แสบก็คือว่าคราวนี้มันจะลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆ เอ้ยไม่ใช่ เนี่ย เห็นไหมครั้งแรกคือลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือแบบ รับประกันโดนแอสโซไม่ตายแน่นอน หรือจะเป็นไนพุ่งมาแบบปึ้ง อ้าวลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ กูถึกอะไม่ตายแน่นอนนะ ซึ่งเจ้า rune เนี้ยจะมีผลทำให้เราเล่น สามสาม แล้ว guild war ค่อนข้าง คนใส่กับไม่ใส่ต่าง เอาบอกแค่นี้แหละ ถือว่าค่อนข้างโกงเลยแหละ สำหรับคนมีกับคนไม่มีนะครับ อ่าต่อไปเห็นไหมก็จะได้เสียม <laughs> เพื่อนๆบอกเสียมไปทำอะไรคุณ <laughs> เอาไปปลูกผักเหรอไม่ใช่นะ อันนี้เอาไว้ขุดรูปปั้น ซึ่งพวกนี้เราก็จะได้วันถึงสิบถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเงินอีเดนเนี่ยจะได้ถึงวันที่เอ่อวันละสองล้านสี่ซึ่งเงินอีเดนเนี่ยคนล่าบอสอ่ะต้องไปซื้ออาหารทำยาเลเวลสามกดสองอัน บางทีไปจบห้าชั่วโมงเงินอีเดนสองล้านวันหนึ่งคือถ้าไม่เติมเนี่ยบางทีไม่พอเลยนะครับ อันนี้พูดจริงๆนะ ที่สำคัญคือหินตีบวกเราจะได้ทั้งหมดคือวันละสี่ สี่ แปดอุ้ยตอนนี้มันเพิ่มว่ะโคตรเจ๋งเลยตอนนี้มันเพิ่มแล้วเนี่ยเติมไงก็คุ้มอ่ะเนี่ยแปดนะบวกอีกสามเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดอันนะ เพื่อนๆสามารถได้หินตีบวกใหญ่วันละสิบเอ็ดอันเท่ากับว่าวันสองวันเนี่ยเพื่อนๆตีบวกได้ครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะได้น้องแมวอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกร้อยหนึ่ง สองร้อยสี่สิบบวกสี่ประมาณตกประมาณสามร้อยแล้วกัน เพชรฟ้าเราจะได้อยู่ประมาณร้อยหนึ่งและสำคัญก็คือเราจะได้เจ้าเอ่อ Starry Mola Coin <coughs> ไปการทำ Enchanting of แมวให้กับส่วนเครื่องประดับของเราด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้มาวันหนึ่งถึงเอ่อยี่สิบ สิบโอ้วันละสี่สิบเยอะมาก เสียดายน่าจะใส่ Mola Coin เพิ่มไปอีกนะโหอันนี้นี่คือคุ้มโคตรคุ้มอะ เท่าที่หมีดูมันทั้งหมดข้อมูลการคำนวณของหมีก็คือเจ็ดวันนี่คุ้มที่สุดแล้วครับ ถ้าเราเติมเห็นไหมมันก็จะได้จ่ายห้าวันฟรีสองวัน ยังไงก็คุ้มแพ็คนี้ ใครไม่เติม จุดๆๆแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปบอกใครไม่เติมโง่เดี๋ยวกูโดนด่า อันอันนั้นมันสโลแกนอาจารย์ฟุกนะอันนี้หมีพูดมากไม่ได้ อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแพ็คเจ็ดวัน อันนี้สะสมยังไงก็คุ้มครับหกสิบเก้าบาทเติมผ่านไปนี่เหลือแค่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทได้ไหมทั้งหมดหกร้อยห้าสิบห้าไม่คุ้มก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วโอ้โห อ่ะต่อไปเป็นในส่วนแพ็ครายเดือนนะครับเห็นไหมจะมี Supreme วี ไอ พี วี ไอ พี Card บางคนอาจจะไม่ทราบว่าเราสามารถเติมสองแพ็คได้นะ สมมุติมาเราเติม Supreme เสร็จก็มาเติม วี ไอ พี ต่อ ถ้าบอกว่าวันหนึ่งเราจะเด้งแมวเนี่ยวันละเท่าไหร่ สามสิบห้า กับร้อยหนึ่งบวกร้อยสามสิบห้า ซึ่งเราจะบวกเจ้า daily ตรงนี้อยู่ที่เอ่อประมาณ สามร้อยใช่ไหมประมาณ สามร้อย นี่ login ได้วันละสิบ สิบห้า basic วันหนึ่งเราจะได้อยู่ประมาณ หกร้อย ถ้าเราคำนวณจริงๆเนี่ยเราจะเสียรายรายจ่ายพวกนี้ ถ้าเราคำนวณจริงๆใช่ไหมวันหนึ่งหมีว่าตกประมาณร้อยกว่าเอง ซึ่งว่าหมีว่ามองว่าค่อนข้างถูกมากนะ ถ้าเกิดไปไปเทียบกับแบบเออสุลต่านเขาอัดเงี้ยเขาจะไปเติมแพ็คแมว สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เขาจะเติมทีประมาณ ยี่สิบ แพ็ค อันนั้นน่ะเจ็บ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเจ็บ แต่ว่าคือสุลต่านเขาไม่เขาไม่มานั่งรอสะสมไง สายฟรีสายเติมน้อยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป ก็ต้องค่อยๆเก็บแมวสะสม <laughs> หยอดกระปุกอะเพื่อนๆพอเข้าใจไหม เพราะนั้นถามหมีนะ ถ้าเติม Supreme วี ไอ พี เติม วี ไอ พี ไปก็คุ้มครับ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราจ่ายที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เติมผ่านหมีจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ อย่าว่าหมีนะ ราคาไม่ตรงนะ แต่ว่าราคาเนี่ยมันเฉลี่ยประมาณนี้แหละ บางวันถูกเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็มี บางวันเงินดอลลาร์แพง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็มีเออ โดยที่เริ่มมาเนี่ยเห็นไหมเราจะได้ทุกวัน สามสิบห้า พอเติมปุ๊บได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ เราครบเบ็ดเสร็จในราคาที่เราประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ หนึ่งพันห้าสิบ แมวยังไงก็คุ้มถูกไหม หนึ่งพันห้าสิบ แมวเราไปเติมเองนี่โคตรแพงหลักพันเลยนะ ถูกไหมเกือบเกือบพันนะหกเจ็ดร้อยเนาะ อ่ะต่อไปในส่วนคาป้าการ์ด อันนี้คือสำคัญที่สุดแล้ว ถ้ายังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นให้แบบสบายๆเนี่ย เราต้องซื้อคาป้าการ์ดตรงนี้จริงๆเนี่ย limit ตรงฝั่งซ้ายเห็นไหมเวลาเราเติมเนี่ยมันจะได้กล่องตรงนี้ครับเห็นไหม นี่ไอ้คาป้า วี ไอ พี การ์ดนี่โคตรสำคัญเลยครับ สมมุติใช่ป่ะเราล่าบอสอยู่ใช่ไหมหมีกำลังแบบเออซอยซอย deck อยู่กำลังยิง deck อยู่ ปรากฏว่าลูกธนูเงินหมดอาชีพหายแล้วลูกธนูเงินหมด ปรากฏว่าเราไม่สามารถจะกดอะไรได้เห็นไหมเราสามารถกดคาป้าการ์ดหูใบใบใบนี้ของเธอดีจริงๆเลย มันอะไรมันสุดยอดของจอร์ดขนาดนี้ เราสามารถกดซื้อตรงหน้าบอสได้เลยครับ เห็นไหมกดซื้อลูกธนูธนูเงินน่ะ กดเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกธนูเข้ามือกระโดดยิงต่อเลย โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญบางทีอันนี้สำคัญจริงๆนะ บางทียาเร่งหมดเว้ย ของมันจำเป็นนะเอาง่ายๆเหมือนของขาดอะกินเลยกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบอยู่อย่างเงี้ย <laughs> กำลังคึกอยู่ แล้วของมันขาดเราสามารถกดคาป้าคราฟเนี่ยกดตรงนี้ได้เลย มีรู้สึกว่าคาป้าคราฟเนี่ยคุ้มที่สุดลองลงมาจากแพ็กเจ็ดวันถ้าถามความรู้สึกหมีนะ ที่สำคัญนั้นที่สำคัญเห็นป่ะยาหมด <laughs> ขนาดวอลยังเอ้ยวอลกดซื้อยาเอ้ยกดซื้อได้กดซื้อได้โหแม่งเจ๋งจริงๆเนาะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ อย่างบางทีเพื่อนๆไปฟาร์มใต้น้ำอย่างเงี้ยชั้นสี่ใช่ไหมขี้เกียจกลับบ่อยเราก็สามารถที่จะกดคาป้าซื้อได้เลย ไม่มีอะไรคุ้มขนาดนี้มาก่อน พูดกันตรงนี้เลยนะ <laughs> บอกมึงเวอร์ไปเพราะว่าเฮ้ยมันคุ้มจริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะอ่ะต่อไปเป็นในส่วนแพ็คแพ็คเติมเลเวลอันนี้คืออันนี้หมีพูดจริงๆนะ ถ้าเพื่อนๆล่าบอสทุกวันน่ะเพชรฟ้าพออยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากประหยัด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบโอ้ยล่าบอสไม่ไหวว่ะโอ้โหเจอแต่สุลต่านไล่ตบโอ้ วันนี้ฉันตีบอสฉันมั่นใจตรงนี้ที่หนึ่งแน่ๆอ้าวปรากฏว่าอีปรากฏว่าอาถังซังจังอีกแนวหนึ่งสุลต่านลง ปรากฏว่าสุลต่านฆ่าบอสที่หนึ่งไปกิน ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเพชรฟ้าไม่พอก็ก็ต้องเติมนะ แต่ถ้าเกิดคนที่ล่าบอสทุกวันก็ ถ้าบริหารดีๆไม่ต้องเติมก็ได้เผื่อเผื่ออันนี้พูดถึงว่า เอ่อเพื่อนๆสามารถที่บริหารเพชรฟ้าได้นะ ถ้าเกิดไม่ได้จริงก็เติม เพราะว่าเอาจริงๆ ราคาที่อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยถ้ามาเติมผ่านหมีใช่ไหมเติมผ่านหมีก็จะเหลือประมาณสี่ร้อยบาท เฉลี่ยประมาณนี้แหละ อันนี้อันนี้อย่ามาว่ากันนะ อ่า แล้วพอเราเติมไปเสร็จเห็นไหมครับ ถ้าเรานับคำนวณเนี่ยของเพชรจริงๆเนี่ยมันคูณถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมยังไงก็คุ้มอะถ้าเกิดเรามาดูเม็ดเงินที่เราเสียไปประมาณเอ่อประมาณเกือบสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสามสิบ นะ อ่ะจบไปในส่วนแพ็ค reward นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูแพ็คที่เขามาขายอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์บ้างเนาะ เอาหมีขอพูดแพ็คนี้ไปเลยแล้วกันไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วอะถามว่าหมีเติมไหมอันดับแรกเขาเรียกว่าแพ็คจัดแพ็คจัดเองคุ้มไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องดูของก่อน ไม่ใช่อยู่ดีเพื่อนๆกระโดดกระโดดเติมอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อนๆต้องดูของก่อน โดยส่วนตัวหมีรู้สึกว่าแพ็คนี้ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ยังรู้สึกว่ากลางๆอยู่ เพราะว่าของมันไม่ได้แบบเวอร์มากอ่าเดี๋ยวบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยเจ้า rune Chosen One ดีไหม จริงๆแล้วเนี่ยหมีจะบอกว่าทางทีมงานเขา เขาเหมือนตบหน้าคนทำกิจกรรม Sky City เลยนะพูดตรงๆเพราะอะไรรู้ไหม เห็นปะกว่าจะได้เจ้า rune Chosen One เนี่ยต้องชั้นเจ็ดสิบไปชั้นเจ็ดสิบใช้ประมาณ สามหมื่น แมว สามหมื่น แมวตกเป็นเงินมาน่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน บาทได้ได้ rune หนึ่งในขณะที่ว่าอยู่ดีๆ เอามาจับเอามาเอาเอาเอามาอะไรครับ เอามา เอามาใส่กล่องเจ้าแพ็คจัดเอง เฉยเลยทำไมนายทำกับเราแบบนี้ทำไมนายหักหน้าสุลต่านแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราจะเอาเป็น rune เลยใช่ไหมอันนี้เห็นว่าเราสามารถซื้อเศษสะสมได้ เราจะเอาเป็น rune เลย เราก็ต้องจ่ายที่ราคา สามพันเจ็ดร้อย ทีมงานมันฉลาดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษหมีพูดมากไปโอ้นี่นี่อ่ะแน่แน่แน่ ใครบอกว่าทีมงานไม่ได้ขายประดับ แลกแปดสิบห้านี่ไงประดับแปดสิบห้าอยู่ที่นี่แล้วพวกนายแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะแลกเป็นประดับแปดสิบห้า สองรูเพื่อนๆจะต้องซื้อทั้งหมดกี่แพ็ค ต้องต้องซื้อทั้งหมดสามแพ็คเพราะว่ามันใช้แลกทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้าอันนะสำหรับคนไม่ทราบนะครับเดี๋ยวมีกดให้ดูนะ โอ้เขาฉลาดอ่ะยังมีนี้มีซื้อสองแพ็คก็ได้เลยอู้ตายเกม ไม่น่าช่วงนี้ประดับแดก drop drop ยากอย่างเลย <laughs> อันนี้ตอนช่วงนี้หมีตีแต่แดกอย่างเดียวเลยนะห้าตัวหมีไม่หมีไม่เอารางวัลทีมเลยเอาแต่ประดับแดกอย่างเดียว ตอนนี้ตีทั้งหมดจะสี่วันแล้วยังไม่ drop เลยนะจริงๆก็ตีมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมันยังไม่ drop เลยกูดวงซวยเองใช่ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลครับถ้าเราอยากจะแลกประดับแดกเออหรือว่าประดับอะไรก็แล้วแต่แปดสิบห้าที่เพื่อนๆอยากจะได้สองรูเพื่อนๆจะต้องใช้เห็นไหมหินฟ้าทั้งหมดห้าสิบห้าก้อนซึ่ง ทางทีมงานเขาอาจจะแบบคิดว่าถ้าเราไปขายไปประดับเออแปดสิบห้าออกมาตรงๆเลยราคา ห้าพัน บาทสองรูอาจจะโดนด่าได้ทางทีมงานก็เลยมาขายเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมโดยที่แรกเป็นสีฟ้าประดับแดกสองอันนะครับผม <laughs> หรือเพื่อนๆจะเลือก Chosen One ก็ได้นะ อันนี้อันนี้อยู่ที่การใช้งานนะ ไม่มีอะไรผิดถูกโหท่านี้ไม่ต้องคิดมากเลยโมล่าคอยแน่นอนนะ อันนี้หรอ อุ้ยอันนี้อันนี้หมีแนะนำเอาไปหินออฟแมวครับ เราขาดอะไรไอออฟแมวเนี่ยดี ออฟแมวใช้ก้อนหนึ่งสองร้อยแพงกว่าหินตีบวกเพื่อนๆคิดดูให้ดีนะ อ๋อตรงนี้เอ้ยไอตรงนี้ ultra card แน่นอนนะบางทีเปิดได้การ์ดทองก็สบายเลยฟินเลยนะ ฟินเลยเล่เลย โอ้ย Chosen One สองก้อนเชียว อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห เฮ้ย เอาจริงๆ อันนี้ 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 วันนี้เติม สองพันเก้าร้อย บาท ได้ได้ยี่สิบใบที่ค่อนข้างไอ้นี่อยู่นะ เกิดกิเลสแล้วกู ไม่เอา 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 ไม่อยาก อ่ะ โดยโดยส่วนนะไหนไหนก็ไหนๆแล้วมีขออนุญาตพูดถึงเจ้าแพ็กเกจนี้เลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะทำเป็นคลิปแยกแต่ไม่เอาละ มันก็เป็นในส่วนการเติมตังค์เหมือนกันเนาะ ถ้าทำหมีนะ โดยส่วนตัวที่หมีดูของมาทั้งหมดเนี่ย คุ้มไหมหรอ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆขาดอะไรดีกว่า ถ้าโดยส่วนตัวหมียังเฉยๆอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ เออเป็นสายที่เติมน้อยอย่างเงี้ย และอยากจะลงทุนในการที่จะหาการ์ดเนี่ย การ์ดงูดำใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นเป้าหมาย เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งก็คือ เห็นป่ะ สามพันเจ็ดร้อย บาทมาเติมผ่านหมีจะเหลือ สองพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆจะเปิดเนี่ยแพ็คการ์ด ultra card ทั้งหมด ยี่สิบ ใบ สองพันเก้าร้อย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเพื่อนๆเพื่อนๆไปเติมเองนะ เพื่อนๆเปิดได้แค่รอบเดียว อย่างมากก็สิบใบเนี่ย อันนี้สำหรับ sniper นะ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่างูดำเราแลกได้แค่ สองพันห้าร้อย คือถูกครับ งูดำมันแลก สองพันห้าร้อย เองนะสำหรับเพื่อนๆที่กะเล่น sniper แบบสบายๆชิวๆ เพราะว่าเราจะต้องจบงูดำสองใบเนี่ยที่สามดาวสองใบถูกไหมครับ เพราะว่ามันยิงได้ทุก content หมีเคยลอง test ให้ดูแล้วนะ มันแรงมันไม่ได้เบานะ อ่ะเนี่ยงูดำเห็นไหมครับราคา สองพันห้าร้อย เราดีทีมงานไม่ได้เปลี่ยนคะแนนนะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบแบบจะคิดว่าเฮ้ยในระหว่างที่ฉันจะมาเปิดการ์ดแบบนี้นะ ที่แบบเออจะไปเติมแมวเปิดนะ ไปซื้อแพ็คคุ้มกว่า เนี่ยไปซื้อแพ็คสองพันเก้าร้อยคุ้มกว่า แต่อย่าลืมมาเติมผ่านหมีด้วยนะครับ ถ้าเกิดเติมสดเพื่อนๆเจ็บแน่นอนนะ ไม่เจ็บธรรมดาเจ็บโคตรเลยด้วย เพราะว่าจาก เพราะว่าจากอะไร จาก สามพันเจ็ดร้อย โอ้โห สองพันเก้าร้อย เยี่ยแปดร้อย บาทไปกินชาชาบูชิสบายๆเลยนะเนี่ย เค เอฟ ซี เซ็ตจัมโบ้ยังได้เลย โอ้โห หวานเลยนะ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบคิดว่า เฮ้ย โอ้โห ฉันอยากจะได้ประดับแดกจนตัวสั่นเลยว่ะ อ่ะ อย่างหมีใช่ไหมหมีมีตอนนี้หินฟ้าเกินห้าแล้วหมีต้องซื้อแพ็คนี้ทั้งหมดสอง สองแพ็ค ถ้าหมีอยากได้ประดับแดก โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันต้องจัดขนาดนั้นเลย เท่ากับว่าหมีจะต้องเสียเงินทั้งหมด โอ้ ทีมงานเขาฉลาดจริงว่ะ เป็นไปตามที่หมีคิดเลย เขาขายฉลาดมากเลยอะ เท่ากับว่าเขาเราจะต้องซื้อเขาสองแพ็คห้าสิบเม็ดใช่ไหมตกประมาณ สองพันเก้าร้อย บวก สองพันเก้าร้อย เป็นเท่าไหร่วะ ห้าพันแปดร้อย บาท โอ้โห ตกประมาณ ห้าพัน บาทเป๊ะเลย โอ้โห ยอมใจทีมงานว่ะ ความฉลาดของนายนี่เราสู่ฮกเลยอ่ะหมีนี่ไหว้สวยเลยนะ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วกัน มันมันพูดยากอ่ะ อย่างบางคนเซียนจริงๆ อยากจะได้ประดับเอ่อแปดห้าเพราะว่าไปตีบอสยังไงเวมันมันก็ไม่ drop อันนี้หมีเข้าใจอยู่นะ ก็จัดได้ครับสองแพ็คห้าพันแปดร้อยแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยหมีขอแนะนำอย่าเติมจะดีกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดว่าจะลงทุนการ์ดจริงๆอ่ะหมีแนะนำให้มาเติมแพ็คนี้ข้างล่างดีกว่าครับ ไอประดับแดกอ่ะเออถ้าคนมันจะดวง มัน มันเดินเข้าไปตีตีตีแบบไม่ตั้งใจมันก็ drop จริงๆนะ แต่ในขณะที่ว่าถามว่า ultra card สามารถหาในเกมได้ไหมก็หาได้แหละ เพียงแต่ว่า เออถ้าเล่น sniper พูดจริงๆ ควรทำงูดำสองใบจริงๆ ถ้าอันนี้พูดถึงสายเติมน้อยนะ สายเติมน้อยไม่ควรทำทุกทุกขนาด ไม่ควรทำทุกขนาดทุกเผ่า งบไม่พอแน่นอน ไม่มีทาง เพราะนั้นเพื่อนๆต้องเลือกครับ ต้องเลือกทำนะ แต่ถ้าเกิดทำมีคิดว่าชั่วโมงนี้อยากจะเปิดการ์ดงูดำแพ็คนี้ค่อนข้างคุ้มอยู่เพราะว่ามันเปิดทียี่สิบใบ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเปิดเองอย่างที่หมีบอกมันแพงเว้ยเนี่ยลองดูดิดูราคาดิ เปิดครั้งหนึ่งอ่ะสองพัน สองพันโคตรเปลือง เอาเป็นว่าแพ็คนี้แล้วแต่เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันแต่โดยส่วนตัวมีเฉยๆนะอ๋อเดี๋ยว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 มีขายห้าก้อนหลบอยู่ตรงนี้ แล้วเท่าไหร่วะ ห้าก้อนตกอยู่ที่อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทโอ้โหก็มันก็ไม่ต่างกันหรอกก็เหมือนบีบให้เรามาเติม สามพันเจ็ดร้อย ก็คือ สองพันเก้าร้อย อยู่ดีแหละเนาะ อ่ะอันนี้แล้วแต่ความเสี่ยงของเพื่อนๆเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกัน จะมีเฉยๆนะอันนี้มีเฉยๆเพราะว่า อ่ะต่อไปนะครับแพ็คนี้ถามว่าหมีเติมไหมอ่ะหมีไม่ได้เติมแต่ถ้าเกิดสมมุติอันนี้แค่แนะนำว่าอยากจะเติมจริงๆใช่ป่ะถ้าเราพูดถึงตอนแบบวิเคราะห์จริงๆนะ หมีว่าแพ็คที่ควรเติมจริงๆปกติถ้าหมีเติมนะหมีจะเติมพวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอย่างมากก็เจ็ดร้อยเพราะว่าพวกแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามันค่อนข้างคุ้มครับกับของแต่ว่าเพื่อนๆต้องดูว่าตอนนั้นเพื่อนๆขายอะไรตอนนั้นหมียังไม่บวกสิบห้าไงหมีก็จะเติมพวกนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเออแต่ถ้าถามนะหมีว่าแพ็คเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าอันนี้คุ้มนี่ มันจะได้หินตีบวกกล่องหนึ่งห้าแล้วแบ่งห้า ห้าคูณยี่สิบสี่ สี่ห้ายี่สิบ ร้อยยี่สิบก้อนทำให้เพื่อนๆสามารถตีพวกเนี้ยครับตีบวกเนี่ยพวกเครื่องประดับหมวกเนี่ยอันนี้ขอแนะนำเลยครับให้ตีเจ้าเหมียวเหมียวเนี่ยให้บวกสิบก่อนเลยมันค่อนข้างคุ้มแล้วก็ไปตีประดับเอ่อบวก เอ จี ไอ หน้าเนี่ยแล้วก็ไปตีหลังเอาให้บวกสิบให้หมดเลยครับเพราะว่าไอการตีตรงนี้มันลงทุนน้อยมากถูกไหมในราคาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทถามว่าถ้าเติมผ่านมีเหลือเท่าไหร่ใช่ปะ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทเติมผ่านหมีจะตกอยู่ประมาณห้าร้อยต้นๆนะเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนี้แหละแพงหน่อยก็ห้าร้อยห้าสิบ ซวยหน่อยราคาดอลลาร์ขึ้นก็เกือบเกือบหกร้อยนะครับประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นคุ้มไม่คุ้มมันนี่อยู่ที่เพื่อนๆลองเลือกโอ้โหอันนี้กะตีตายเลยนี่ว่าแปดสิบก้อนโอ้โห ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ดีกว่าไปซื้อเองอะไปซื้อไปซื้อหินตีบวกไปเซนนี่แพงกว่าเยอะนะจริงๆแต่ถ้าเป็นหมีนะหมีไม่หมีไม่เคยเติมเกินพันห้าเลยพวกนี้หมีจะเติมประมาณแบบร้อยห้าสิบสองร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยรวมๆพลังกันประมาณนี้นะ อ่ะจบไปในส่วนแพ็คแล้วนะครับไม่ไม่มันไม่มีแพ็คแล้วนะ มันไม่มีแพ็คแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วต่อไปคือ part นะครับถามว่าหมีเติมไหมหมียังไม่เติมเห็นไหมยังไม่ได้เติม แต่ถามว่าคุ้มไหมต้องต้องตอบตรงๆว่าคุ้มครับเพราะว่าเจ้า Endless Nightmare เนี่ยมันแรงมากแต่ว่าอย่างที่บอกคือเอาจริงๆถ้าเราเรามาดูของจริงๆอ่ะของมันก็คุ้มอยู่แล้วแหละในราคาเออของของ part อ่ะแล้วก็ได้ชุดทหารสุดสุดสุดเท่มาด้วยนะ ถ้าเราเติมเนี่ยเห็นไหมเรามันจะได้แต้มตรงนี้เราไปแลกของนี้ต่อได้ทำหมีได้ราคาเติมใช่ไหมอ่ะมันจะมีสองราคานะครับ มีสองราคาก็คือเห็นไหมเอท Special Edition อ่ะฉบับพิเศษ คือถ้าถ้าเกิดคิดจะเติมจริงๆอ่ะหมีว่าเอาเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทไปเลย เติมผ่านหมีก็จะประมาณตกประมาณห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบสายประหยัดเออเดี๋ยวฉันค่อยๆเก็บไปสะสมไปก็สามร้อยสี่สิบเก้าแต่เจอแบบเอทเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันได้ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี จะไปประมาณเลเวลสามสามสามเลยครับ แต่มันจะได้ของเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่เป็น limited ที่หาจากไหนไม่ได้นะ เอาไปฝากสมุดได้จะบวกเออเลเวลแฟชั่นบวกพลังต่อสู้นะครับ อย่างนี้เพื่อนๆลองไปลองดูงบงบเพื่อนๆเอง ถามว่าพาร์ทคุ้มไหมหมีว่าคุ้ม คุ้มที่สุดของหมีรู้สึกว่าที่หาจากไหนไม่ได้คือ Endless ครับ Endless มันดีเนี่ย เอาเดี๋ยวมีบางคนแบบมามาด่าหมีอีกบอกว่าอ้าวมันมันได้แค่สิบมันได้แค่สิบเศษใช่ไหมเพื่อนๆลงจูปิลอสมันจะมี drop เนี่ยครับสะสมนิดนึงได้สี่สิบเศษเอ่อแล้วก็ไปหาจูปิลอสอีกแค่ห้ามันก็ได้แล้วมันก็ได้มันก็ได้อันหนึ่งแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแพ็คพาร์ทอันนี้สำหรับหมีหมีให้คุ้มครับแต่หมียังไม่ได้เติมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่างๆก่อน อ่ะแล้วมันก็มีซื้อด้วยนะ มีไอ้นั่นอ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่หน้ากากอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่แบบพลาดเจ้าเออหน้ากากลูน่าไปสามารถใส่หมวกไอ้นี่ได้นะครับ มันจะบวก เอ จี ไอ เหมือนลูน่าแต่ถามหมีว่าคุ้มไหมก็ ก็ใส่ไปก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามันไปใส่หมวกใช่ปะเอาเอาพูดตรงๆเลยนะ ตอนนี้มันมีหมวกที่ดีกว่า ตอนนี้หมวกดีสุดคือหมวกตัวนี้ครับ Bunny Hat อันนี้พูดจริงๆนะสำหรับอ่ะกดทีเผลอเลยแล้วกัน เออเออเอออย่างนี้มันต้องออกทองแล้วกี้แตกไปไม่ได้นะครับ ไม่เอาไม่เอามีมีไม่เอาไม่เอา เห็นชุดเห็นชุดมันโลลีมันน่ารักดีอยากเปิด คือหมีจะบอกว่าช่วงนี้เก็บตั๋วไว้ครับใบให้ว่าเดือนเอ้ยหมีทำคลิปไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวจะมีชุดครับที่มันเหมาะกับของ sniper ดีกว่านี้เยอะ ถ้าเก็บได้นะ แต่ถ้าเกิดแบบอยากจะเอาเก่งตอนนี้ก็จัดไปได้เลยไม่ว่ากัน แล้วแต่เพื่อนๆ มีงบเยอะก็จัดไป ซึ่งเห็นว่าถ้าเกิดเราไปใส่เจ้าหมวกกันน็อกตะกี้เราจะใส่ Bunny Hat ไม่ได้ ซึ่ง Bunny Hat เห็นว่าจะบวกเอ่อหลาย ๆ ค่าที่เกี่ยวกับของ sniper เยอะ แต่ว่าชุดที่หมีบอกมันดีกว่า <laughs> นั่นแหละประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการที่คำถามนะว่ามีคนถามมีบอกว่าเอ้าหมีเติมแพ็คอะไรบ้างเฮ้ยเติมเติมไม่เยอะแต่เติมอะไรมันถึงเล่นเล่นได้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวขอพูดนิดนึงเรื่องเรื่อง rune Endless War นะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Endless War ก็แย่แล้วนั่นมันกันดั้ม หลายเกมจัดไง Endless Nightmare นะครับ ตอนนี้หมีได้อยู่สี่เศษนี่ได้จากจูปีร้อยถ้าเกิดหมีเติมได้อีกสี่สิบเศษหมีหาอีกหกเศษก็ได้แล้วห้าสิบไม่ใช่มีมันไม่มีปัญหาเชื่อหมี ค่อยๆสะสมไปไงเราก็เปิดได้ อ่ะเมื่อวานเมื่อวานหมีไปใช้สามสามอ่ะหมีใช้ rune เจ้า Gate of Suffering เนี่ยมันมันเป็น rune รองมาจาก Endless Nightmare แต่ผลเหมือนกันหมีไปใช้ยิงคนสามสามยิงโคตรแรง ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ Endless นะ แรงไงใช่ป่ะ สมมติหมียิงเขาเนี่ยติดสถานะขึ้นมาใช่ป่ะเขาเดินหนีเมื่อไหร่หมีเห็นแล้วเลือดแม่งลดทีละสองหมื่นมันอยู่ที่ P Attack เราด้วย ถ้า P Attack เปอร์เซ็นต์เราเยอะโอ้โหแรงมาก คือตัวนิ่มๆติดทีคือรอตายเลยครับพูดจริงๆ เพราะนั้น rune เนี่ยสำหรับคนที่อย่างที่บอกถ้าเล่นสาม สาม เล่นวอลยังไงก็ต้องเติม part ของของมันจำของมันต้องมีอ่ะของมันต้องพึงมีเอางี้เลยดีกว่า อ่ะอันนี้หมีก็พูดแบบรายละเอียดแบบเออ โอ้ เฮ้ยด้วงไข่วะเนี่ย เออ จะจะปิดกล้องสวยๆหน่อยเออด้วงสองไปเลยโอ้โหเนี่ยมันดูแบบบึกบึนถึกทึงดีนะเออซามูไรมาหน่อยเออเออโอ้โหอย่างเท่เลยอันนี้ชอบเลยว่ะมันดูเหมือนมีเออองครักษ์ดีนะอ่ะเพื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ถามหมีนะว่าหมีเติมอะไรบ้างอ้าวเฮ้ยเขาเดินไปหมดกันเลยกูเกือบจะเท่แล้ว เพื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยที่แบบคนยังถามหมีอยู่นะว่าเออหมีเติมอะไรบ้างก็หมีก็แนะนำตามนี้แหละหมีก็เติมแค่นี้แหละเออในส่วนแมวนี่หมีลืมบอกเลยแมวเนี่ยนะ แมวถ้าจะใช้ให้คุ้มจริงๆอ่ะอันนี้หมีแนะนำเฉยๆนะ เพื่อนๆไม่ควรซื้อของมั่วเอานี้พูดจริงๆแมวถ้าเกิดจะซื้อให้คุ้มเนี่ยหมีแนะนำ Attack Time ทำไมใช่ไหมเพราะว่าเราต้องเอาไปตีบอสถูกไหมซึ่ง Attack Time เนี่ยใส่ไปเนี่ยใน ในขนนกเราเนี่ย เดี๋ยวมีเปิดให้ดูเดี๋ยวงงแน่ <laughs> นี่เอาหมีใส่อย่างเงี้ยเนี่ยช่องโจมตีหมีใส่แบบนี้ทุกอันเลยเห็นปะถ้าเราตีบอสเอาเราใส่ Honor เราได้ Polar Day เราได้ Sky Tear เราได้ Time Tear มันจะช่วยทำให้เรามี damage ยิงบอสแรงกว่าของคนอื่นเยอะครับถ้าเกิดเขาไม่ใส่นะ ให้เพื่อนๆใส่อย่างเงี้ยสายเอ่อช่องโจมตีทุกช่องเลยแค่นี้ครับ damage สบายนะชิลเลย แล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะต้องใช้แมวจริงๆอ่ะอันนี้หมีพูดจริงๆอย่าใช้มั่วนะซื้อ Time Tear ให้ครบเสร็จแล้วต่อไปเนี่ยหมีขอแนะนำให้ไปซื้อพวกนี้เก็บไว้ครับเจ้าเอ่อพวกเนี้ย Spark นี่สปเอ่อเนี่ยเจ้าพวกโบ เจ้าเจ้าพวก bow sword wand duel พวกเนี้ยให้เพื่อนๆซื้อเนี่ยพยายามให้ถึงเก้าครับพยายามให้ถึงเก้าแต่หมีก็ยังไม่ถึงเลยนะแต่ขอแนะนำเพราะว่าหมีรู้สึกว่าตอนนั้นตอนหมีรู้สึกว่าหมีพลาด เนี่ยพยายามสะสมพวกนี้ให้เก้าเพราะว่าปลดทีนึงเนี่ยอย่างเอ่อ Valkyrie of War หมีเพิ่งปลดเนี่ยมันบวกพลังต่อสู้สี่ร้อยห้าสิบถ้าเกิดเพื่อนๆกดร้อยกดค้อนเนี่ยจะบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเอาง่ายๆเพื่อนๆปลดจุดหนึ่งบวกหกร้อยฟรีๆเลยเพราะนั้นเพื่อนๆพยายามปลดให้ปลดให้หมดครับแต่ว่าเออในส่วนว่าจะทำต่อไหมก็ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่าเราควรปลดเพราะว่ามันบวกฟรีบวกเยอะด้วยประมาณนี้นะครับ อ่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับไกด์สายเติมน้อยนะสามารถที่จะธนูบวกสิบห้าได้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้หินมันให้ทั้งหมดสิบเอ็ดก้อนเพื่อนๆก็อย่าลืมไปตีบวกด้วยนะครับสำคัญนะแล้วก็ sniper เนี่ยบอกจริงเลยเราควรจะต้อง ถ้าเกิดจะเอาแบบโหดเลยอย่างต่ำก็ควรที่ธนูบวกสิบห้านะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดบวกสิบบวกสิบสามเล่นได้ก็เล่นได้แต่เพียงแต่ว่าพอบวกสิบห้ามันได้ option ตรงนี้มามันทำให้แรงกว่าเดิมมากนะใช้คำใช้คำว่ามากเลย คือ sniper อ่ะเจอกันอ่ะคนตีบอสเนี่ยยิงกันอ่ะบวกสิบห้าอีกคนนึงไม่บวกสิบห้าคนบวกสิบห้ากินขาดบอกจริงนี่ อ่ะเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ